สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย ชาวรากหญ้าทุกๆ คนนะครับ มาพบกันแล้วหลาว พี่น้องเออ พอพบกันก็อีขอสักนิดว่า ขอให้ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้มั่งก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ลุงได้ข่าวจากวงใน มีคนเขาแหลงกันต่อๆ กันมา มันมีกลิ่นตุๆ ที่ไม่ค่อยจะดี ก็ในเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนี่แหละ มีข่าวมาว่านายประยุทธ์ จันทร์โอชา จะพิจารณาคัดเลือกในเดือนมกรา 2566 ที่มาถึงนี้แหละ ว่าให้คัดเลือกเอาประชาชนที่ให้การสนับสนุนตนก่อน สำหรับคนที่สนับสนุนพรรคการเมืองอื่นๆ ให้ขยับออกไปก่อน ค่อยนำมาพิจารณาทีหลัง ใช่หรือไม่ และถ้าเป็นพันนี้จริงๆ ประชาชนคนรากหญ้าที่ไม่ค่อยสนับสนุนตน ก็พากันลำบากแร้นแค้นกันไปหมดเลย ถ้ามาถือฝักถือฝ่ายกันพันนี้ คนยากคนจนอีอยู่กันพรือ เป็นพันนี้ความยุติธรรมก็ไม่เกิด ยังจะสร้างรอยร้าวของสังคมให้ขยายออกไปกว้างออกไปมากขึ้น ผู้บริหารประเทศนะครับ ต้องมีใจเป็นธรรม ไม่เกลียดไม่ชังใคร อย่าเอาทิฐิของตัวเอง ต้องมองประชาชนให้เหมือนลูกเหมือนหลาน ที่เราต้องหยิบยื่นให้เท่าๆ กัน ไม่เลือกที่รัก ไม่มักที่ชัง วางตนให้เสมอภาค ใครมาปัดเราก็ถือว่าลูกหลานมันแหลงมันบ่น ก็ถือว่าลูกหลานมันแหลงมันบ่น อย่าไปเคียดแค้นมันเลย อย่าไปคิดว่าคนนั้นไม่รักเราไม่เอาเรา คนเรามันต่างจิตต่างใจ แต่ละคนเขาก็คิดไม่เหมือนกัน ไม่งั้นเขาอีเรียกว่าประชาธิปไตยทำไร ถ้าคนอื่นแสดงความคิดเห็นไม่ได้ ขอเถอะครับ ท่านนายก รักประชาชนให้เท่าๆ กันเถอะครับ ก็วันนี้ก็ลุงอีมาแหลงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ